ณะที่เราปฏิบัติถ้าเราอุเบกขาวางเฉยได้มันก็จะดับไปผ่านไปละเหยในชีวิตประจำวันก็เหมือนกันเวลาเราใช้ชีวิต ตั้งใจทำงานดีมากแต่มันงานล้มเหลวเราก็ต้องอุเบกขาให้ได้เรียกว่าพัฒนานั้นนี่นะพัฒนาจิตอย่างนี้ หรือเพื่อนร่วมงานจะจริงจังจริงใจกับเราพอเข้ามานินทาว่าร้ายเราหรือเข้ามาโกรธเคืองเรามากระทบกระเทียบเรารู้ทันเห็นว่าอ๋อเขาก็ไม่เที่ยงเราก็ไม่เที่ยงเห็นอย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้มีสติปัญญาญาณนะ ไม่ใช่ไปมองเขาในแง่ดีแล้วเขาจะต้องพูดดีทำดีคิดดีกับเราพอเขาไม่ทำเราก็เศร้าใจเครียดขึ้นมาอันนี้ยังไม่ใช่ นะผู้ปฏิบัติที่ถูกต้องนะ ยังไม่ใช่ผู้ปฏิบัติที่นะมีสติปัญญานะ ต้องประเมินนะคะจิตตนเองนะคะว่าเรื่องดีเข้ามาก็ ยิ้มรับอุเบกขาได้เรื่องไม่ดีเข้ามาก็ต้องยิ้มรับอุเบกขาได้